ในการประชุมมหาเถรสมาคมครั้งที่สิบสามนะคะ มีมติ สองสี่สองทับสองห้าหก วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม เรื่องกรณีลัทธิเชื่อมจิต มหาเถรสมาคมมีมติสำคัญสรุปสาระสำคัญที่พ่อแม่เจ้าลัทธิเชื่อมจิตนะคะ ที่มีการกล่าวอ้างว่า หนึ่ง มีการเชื่อมจิตไม่ปรากฏหลักฐานในพระไตรปิฎกดูปากกูนะคะแม่ ไม่ปรากฏ นะสิ่งที่คุณพูดมาเชื่อมจิตนี่ไม่ปรากฏในหลักฐาน ไม่ปรากฏหลักฐานในพระไตรปิฎก สองเป็นอนาคามี แล้วลงมาเกิดเป็นพญานาคก่อนแล้วมาเกิดเป็นมนุษย์ ตามหลักพระพุทธศาสนานะคะที่ผู้ที่บรรลุธรรมถึงขั้นอนาคามีจะไม่กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกแล้ว มึงของปลอมค่ะมึงไม่ใช่อนาคามี นะคะ สามเป็นลูกพระพุทธเจ้าในชาติก่อนนะคะ เป็นเจ้าชายสิทธัตถะมาเกิดนั้นพระโอรสของพระพุทธเจ้ามีพระองค์เดียวคือพระราหุล ท่านบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วย่อมไม่มาเกิดอีกผู้กล่าวอ้างจึงอ้างไม่ได้ว่าเป็นลูกพระพุทธเจ้า ไม่ใช่ลูกพระพุทธเจ้าค่ะ พ่อชื่อนกแม่ชื่อนก พ่อไม่ได้ชื่อเจ้าชายสิทธัตถะ เข้าใจไหม เออ สี่พระพุทธเจ้าและ เทพเกลียดดอกไม้สีเหลือง ไม่เอาดอกไม้สีเหลืองจากโต๊ะหมู่บูชา ไม่ปรากฏหลักฐานในพระไตรปิฎกและขัดกับพระพุทธจริยา ขัดแย้งกับคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหมด ห้าได้แสงสีทองจากพระพุทธเจ้ามาเชื่อมจิตนั้น ในหลักอภิญญาหกไม่มีการเชื่อมจิตในหลักของพระพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาท หก ได้รับบัญชาจากพระพุทธเจ้ามาฟื้นฟูศาสนานั้น พระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงมอบหมายให้ผู้ใดแต่ตรัสกับพระอานนท์ว่า ธรรมและวินัยที่พระองค์แสดงแล้วบัญญัติแล้วเมื่อพระองค์ล่วงไปแล้วจักเป็นพระศาสดาของท่านทั้งหลาย สรุปแล้วเจ้าลัทธิเชื่อมจิตเนี่ยพ่อแม่เจ้าลัทธิเชื่อมจิตกล่าวอ้างมาทั้งหมดโกหกคนทั้งประเทศทั้งนั้นครับ ช่างน่าละอายและไม่เกรงกลัวต่อบาปเลยนะครับ ตำรวจปทรีบด่วนเลย ว้าวทนายอนันต์ชัยพูดมาแล้ว <laughs> อันนี้นะคะเป็นมติมหาเถรสมาคมนะคะเอาไปอ่านค่ะพวกมึงไปก๊อปกันใน Facebook ของทนายอนันต์ชัยได้เลยว่าเป็นมติของมหาเถรสมาคมแล้วพวกมึงก็ไปบอกอีพวกลูกหม้อของมึงนะที่เป็นแอดมินเนี่ยที่เข้าไปตำหนิมหาเถรสมาคมไปดูถูกเขาอย่างนั้นอย่างนี้ แม่พวกคนดี พวกลูกพญานาค ที่เกิดออกมาจากขี้เถ้าขี้เลื่อย ขี้ตีนขี้มูกขี้ไคล นะคะ เอฟ ซี จากฝั่งลาวอ๋อให้กำลังใจและปกป้องศาสนาพุทธของเราถูกต้องค่ะขอบพระคุณมากค่ะ ไปก๊อปมานะหนังสือจากมหาเถรสมาคมนะคะ ไปก๊อปมา ดิฉันอยู่นี่ค่ะเมื่อกี้มันบินค่ะ เออ น่ารำคาญ ติ๊กต็อก มากเลย นี่มหาเถรสมาคมออกมาชี้แจงชัดเจนนะคะ เออ ตอนนี้นางเขาก็ไปมีเรื่องมีราวกับนักข่าวไปทุกๆช่องเลย เดี๋ยวก็ฟาดไปถึงพี่สรยุทธ์เดี๋ยวก็ฟาดไปถึง ไอช่อง ติ๊กต็อก ดังๆเอาไปหมดมีเรื่องกับคนทุกคนไปหมดนะคะไม่ได้คิดจะเป็นมิตรกับใครเลยนะ เออ ชีวิตนี้อยู่กับแอดมินเจ็ดสิบคนนั่นแหละแม่ นะคะคนเกลียดทั้งประเทศ ตลกดี สวัสดีค่ะทำไมดิฉันมีเพชรอยู่บนหัวด้วยนะคืออะไร มันคืออะไรอ่ะ ยิ่งกะว่าไลฟ์สด เมาส์มอยเสร็จวันนี้มีกระเป๋ามาเทนะ ช่องสำรองบินประมาณชั่วเอ่อบินประมาณหนึ่งวันค่ะ <laughs> ว้าวอีหยังกับบ่ได้ เอาว่าเอามาไลฟ์สดในเพจดีกว่าค่ะ เนาะ ไลฟ์สดในเพจดีกว่าพูดอะไรก็ได้ เออ ด่าอะไรก็ได้ พูดถึงช่องอื่น TikTok YouTube ได้หมดเลย เออทำไมเจอทำไมมีเพชรอยู่บนหัวคืออะไรวะไม่ได้ไลฟ์สดนานค่ะใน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  Facebook ขอบคุณสำหรับโอ้จากอเมริกาจากเดนมาร์กขอบคุณนะคะเห็นไหมคะ คนต่างประเทศที่เขาอยู่คนไทยที่อยู่ต่างประเทศก็ส่งกำลังใจมาให้ คนไทยที่อยู่ในประเทศ นะคะใครที่อยู่กรุงเทพสน.ทองหล่อไม่ได้ไกลเกินเอื้อม ใครที่อยู่กรุงเทพทองหล่อก็แค่ปากซอยนะ เออ นั่งชมหน้าจอโทรศัพท์มันไม่มันเท่าไปหน้างานนะคะ ไปหน้างานค่ะ เออทำไมมีเพชรวะ จากฝรั่งเศสขอบคุณนะคะ แอดมินตัวตึง พยายามที่จะพูด นะคะพูดให้กลุ่ม พูดให้กลุ่มสาวก เชื่อใจตน นะคะสนุกดีนะ แปลว่าสิ่งที่เราพูดอ่ะมันเป็นเรื่องจริงนะ เขากำลังแก้ตัวเพราะว่า กลัวถูกมองว่าตัวเองเนี่ย จะนำพาความเดือดร้อนมาให้กับกลุ่มไง เที่ยวว่าคนอื่นเขาเป็นคนบาปเป็นคนจิตใจไม่บริสุทธิ์เป็นคนเลวนั่นนู่นนี่นู่น แต่ตัวเองยังทำตัวเองดีๆไม่ได้ กลับไปว่าคนอื่นเขาเหรอ เป็นเพชรในกองทราย เพชรปลอมในกองขี้ค่ะ ไม่ใช่เพชรในกองทรายค่ะ พวกคุณคือเพชรปลอมในกองขี้ เออ นครปฐมมาได้ ถ้าคุณอยากมา คุณรู้ไหมที่อ้อทราบมามีคนจะมาจากกาฬสินธุ์จากสุพรรณบุรี ไกลเหมือนกันนะคะกาฬสินธุ์นะเขาก็ยังมาเลย แล้วคนที่อยู่ในกรุงเทพอ่ะ มันไม่ไกลเลย ถ้าคุณจะมา อืม หลายๆลัทธิลัทธิอื่นไม่น่าปวดหัวหรอกค่ะเท่าลัทธินี้อะค่ะ ลัทธิอื่นไม่น่าปวดหัวเท่าลัทธินี้ลัทธิอื่นจัดการได้แป๊บเดียวค่ะหยุด แต่ลัทธินี้ดื้อด้านหน้ามึน สุดยอดที่สุดแล้ว เราเป็นพุทธศาสนิกชนซึ่งเอาพระพุทธเจ้าไว้เหนือหัวและลัทธิหมายถึงอะไรและลัทธิเชื่อมจิตหมายถึงใครและเราไม่ได้กล่าวว่าตน ไม่ได้กล่าวตนว่าพวกเราเป็นลัทธิแบบนี้ถือว่าเป็นการกล่าว ถือว่าเป็นการกล่าวอ้างว่าพวกเราเป็นลัทธิด้วยเหตุดังกล่าวข้างต้นวันที่ห้ามิถุนาทางน้องแจ้งว่าทางเราจะไปยื่นหนังสือเพื่อสอบถามต่อสำนักพุทธ ไปอีกแล้ว แม่นแต่สู่ขยันเนาะ ทางน้อง แจ้งว่าทางเราจะไปยื่นหนังสือเพื่อสอบถามต่อสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติว่าลัทธิแปลว่าอะไรและลัทธิเชื่อมจิตตามหนังสือฉบับนี้ ลงวันที่ยี่สิบเก้าพพคสองห้าเจ็ดหมายถึงใครจึงขอเรียนมา มาที่นี้เพื่อให้ท่านได้ตอบให้กระจ่างต่อสาธารณชน มึงคือโง่แท้เขาว่าอยู่แปดรอบมีหนังสือออกมา ลัทธิคืออะไรมึงก็เข้า Google สิคะเหมือนที่มึงเอาไปคัดลอกคำสอนใน Google มาบิดเบือนไง สรุปว่าจะมาวันที่สี่ที่ห้า เลื่อนเป็นวันที่ห้าอีกแล้ว เอาไง เอาไงก่อน วันที่ห้าจะมาสำนักพุทธเอาไงก่อนจะไปถามสำนักพุทธ ว่าลัทธิคืออะไร หูย นี่ ทำไม มึนเนาะ มึน มึนมึนมึน คือมาแจ้งความสำนักพุทธเสียเอาให้มันแล้ว คุณต้องการให้เขา ทำในสิ่งที่คุณต้องการ คุณตั้งธงไว้ว่าคุณถูก ส่วนใครมาแย้งคุณ ขณะคุณผิดทำผิดกฎหมายเนี่ยเขาแย้งไปเนี่ยคุณยังไม่ฟังเขาเลยแล้วมึงจะไปถามเขาหาพระแสงอะไรคะ ถามหน่อยไปถามหาพระแสงอะไร ตั้งธงไว้อย่างนั้นแล้วว่าตัวเองถูกถามทำไม ใช่ค่ะ อยากให้ชาวพุทธในกรุงเทพใช่เลยค่ะ เออ คุณให้กำลังใจอ้อได้แต่ถ้าคุณเป็นคนไทยพุทธ คุณอยู่แต่ข้างหลังคุณสามารถออกมาข้างหน้ากับเราได้คุณก็ออกมาดีกว่าค่ะ จริงๆนี่จะไปถามเขาเหรอ เขาก็ออกมาชี้แจงชัดเจนแล้วไหมหนังสือนะมึงแหกตาดูไหมคะ พวกคุณได้แหกตาดูไหมคะว่าเขามีหนังสือออกมาว่ายังไง นี่ยังจะมาดื้อด้านดึงดันหน้ามึนหน้าด้านถามแบบนี้อีกเหรอ ให้ออกมาชี้แจงมึงเป็นใครมึงสั่งให้สำนักพุทธมาชี้แจงมึงเป็นใคร เฮ้อ มึงเป็นใคร มึงชักจะเหิมเกิมไปแล้วค่ะมึงเกินเกินไปมากๆเกินไปมากๆเลยทุกวันนี้ยิ่งยิ่งเกินไป ถ้ากฎหมายไม่ทำอะไรคนเหล่านี้สักทีเนี่ย มันไม่หยุด มึงจะให้เขามาตอบมึงให้กระจ่าง คืออะไร เป็นใคร เดี๋ยวเอาพล็อปน้องหญิงไปให้คุณอ้อด้วย พอแล้ว อย่าเลย เป็นตัวของดิฉันดีกว่า
วันทีเมื่อกี้มาเปิด